สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีนะคะได้เตรียมความพร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยของจังหวัดจันทบุรีที่อาจเกิดขึ้นในช่วงฤดูฝนในปีนี้ค่ะ
จากสถานการณ์ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงสัปดาห์นี้ ซึ่งจังหวัดจันทบุรีได้ติดตามสภาวะอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรี ได้จัดเตรียมความพร้อมในการเฝ้าระวังการเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก ในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรี เนื่องจากร่องมรสุมกำลังแรงได้เคลื่อนตัวพาดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออก ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้จังหวัดจันทบุรีมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องหลายวันโดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรี ได้ทำการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดทั้ง สิบ อำเภอ และเฝ้าระวังในพื้นที่ต้นน้ำและพื้นที่เสี่ยงภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งได้จัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารรายงานสถานการณ์น้ำบริเวณจุดหลักทั้ง สี่ แห่ง ซึ่งได้แก่สะพานวัดกระทิง ฝายท่าระไม้อำเภอมะขาม ฝายยางจังหวัดจันทบุรี และบริเวณสะพานวัดจันทนาราม ซึ่งในขณะนี้ปริมาณน้ำในแม่น้ำจันทบุรีที่บริเวณวัดจันทนารามยังคงมีน้ำไม่มากนัก เพราะเนื่องจากจังหวัดจันทบุรีเพิ่งผ่านพ้นช่วงของสถานการณ์ภัยแล้งมา ทำให้น้ำในแม่น้ำยังมีปริมาณที่น้อย และดินยังคงอุ้มน้ำได้ดี ซึ่งสถานการณ์ระดับน้ำยังคงอยู่ในช่วงปกติแต่อาจจะมีบางพื้นที่ในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีที่มีน้ำท่วมขังบริเวณผิวถนน เนื่องจากน้ำระบายไม่ทัน ซึ่งไม่ส่งผลกระทบในเขตพื้นที่เศรษฐกิจที่อยู่ใจกลางเมืองจันทบุรีอย่างแน่นอน
จากสถานการณ์ที่ที่เห็นฝนตกในช่วงนี้นะฮะสามถึงห้าเนี่ยก็เกิดฝนตกหนักในพื้นที่จันทบุรีก็เนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็ทำให้มีฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ทางจังหวัดนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีหนังสือสั่งการให้อำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกทุกที่ทุกอำเภอนะครับเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์เตรียมพร้อม ทั้งกำลังคนทรัพยากรแล้วก็แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนให้ทราบเกี่ยวกับภัยอันตรายจากธรรมชาตินะฮะว่าให้เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ด้วย ก็ในพื้นที่เมืองจันทบุรีไม่น่าเป็นห่วงครับอย่างที่เราเห็นศาลากลางเมื่อฝนตกเยอะเนี่ยจะมีน้ำท่วมขังถนนหน้าศาลากลางเนื่องจากทางท่อระบายน้ำในเขตเทศบาลระบายไม่ทันแต่สักครู่ก็จะค่อยๆลงไปสู่ภาวะปกติครับ
อีกทั้งสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีได้จัดเตรียมแผนรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น พร้อมทั้งวางแผนการแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ซึ่งแม่น้ำจันทบุรีบริเวณสะพานวัดจันทนารามจะเป็นเส้นน้ำสายหลักในการระบายน้ำออกสู่ทะเล เชื่อมโยงกับเส้นทางคลองบายพาสที่ในขณะนี้กำลังดำเนินการเร่งการก่อสร้างเพื่อช่วยเรื่องของปัญหาน้ำท่วมในย่านเศรษฐกิจของจังหวัดจันทบุรี
คือการระบายน้ำของแม่น้ำจันทร์กับคลองใบพัดเนี่ยจริงๆแล้ว เอื้อประโยชน์กันคือคลองบายพาสที่สร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อแบ่งรับน้ำจากแม่น้ำจันทบุรีเพื่อไหลลงสู่ทะเลให้เร็วขึ้นนะครับแม่น้ำจันทบุรี รับน้ำได้ห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถ้าเกินฝันนี้ก็คือน้ำเข้าท่วมเขตเศรษฐกิจเมืองจันทร์คลองบายพาสเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อให้รองรับน้ำได้อีกสามร้อยโดยโดยทางกรมชลประทานเนี่ยได้คำนวณเปรียบเทียบกับสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี สี่สิบสอง ซึ่งน้ำท่วมจันทบุรีเนี่ยมีน้ำประมาณแปดร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับให้บายพาสเนี่ยแบ่งรับไปสามร้อย ถ้าหาก ปริมาณน้ำในแม่น้ำจันทบุรีคาดว่าจะถึงห้าร้อยลูกบาศก์เมตรหรือเกินห้าร้อยลูกบาศก์เมตรเนี่ยทางจังหวัดนะครับก็จะประสานทาง ชลประทานนะครับโดยสำนักก่อสร้างที่เก้าให้ผู้รับจ้างโครงการบรรเทาอุทกภัยเนี่ยขุดเปิดบางช่วงที่ยังไม่สามารถระบายได้เพื่อช่วยระบายน้ำจากแม่น้ำจันทบุรีมาที่คลองบายพาสเพื่อลงปากแม่น้ำจันทร์ด้วยครับก็ก็ก็ไม่มีผลกระทบกันครับมีแต่ว่าช่วยในการเร่งระบายด้วยกันครับ
อย่างไรก็ตามสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีได้ฝากเตือนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มและมีความเสี่ยงอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและดินโคลนถล่มควรที่จะเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ข่าวสารการแจ้งเตือนภัยของทางจังหวัดหรือสามารถสอบถามสถานการณ์ได้ที่เบอร์ คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง